ครับสวัสดีครับมาพบกับผมมิสเตอร์รอยนะที่ช่อง Soccer Sniper เป็นประจำ ทุกวันเหมือนเคยเนาะก็มาพบกับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่าน หาข้อมูลหาสถิติดีๆมาเพื่อประกอบการตัดสินใจของเราเนาะในทุกค่ำคืนเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันที่ฟุตบอลคู่ไหนตามผมมาเลยครับ เหมือนเคยเนาะก่อนที่เราจะไปเข้าคู่ของวันนี้เดี๋ยวเราสรุปผลของนัดที่แล้วก่อนนะก็เป็นเมื่อวันซืนนะเมื่อวานไม่มีบอลแข่ง ก็เป็นเมื่อวานซืนผมให้อังกฤษไปเนาะอังกฤษก็ ยิงทะลุไป4ลูกก็กินเต็มไปเนาะมันไม่ใช่แค่อังกฤษนะมีสเต็ปที่ให้สเต็ป3ไป นานๆเข้าทีเข้าไปด้วยนะก็มีโปแลนด์โรมาเนียลิกเทนสไตน์เนาะเข้าทั้งสเต็ปเข้าทั้งเต็งก็ใครตามผมก็ happy กันไปนะส่วนวันนี้ ก็ยังเป็นในบรรยากาศของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเหมือนเดิมนะเราก็คัดมาเป็น ของโซนยุโรปเหมือนเดิมนะวันนี้เป็นการพบกันระหว่าง NETHERLAND เปิดบ้านรับการมาเยือนของ MONTENEGRO นะเล่นเวลา 01:45 เหมือนเดิมนะที่ฟิลิปสเตเดียมสนามเหย้าของ PSV ไฮโอเฟนนะเดี๋ยวมีข้อมูลอะไรน่าสนใจเกี่ยวกับคู่นี้เดี๋ยวตามผมมาเลยครับ เราเริ่มกันจาก สถิติเหมือนเดิมนะสถิติของคู่นี้ที่เจอกันเนาะ เดี๋ยวมาดูนัดล่าสุดก่อนเนาะดูตารางคะแนนก่อนก็ได้ตารางคะแนนเนาะอันนี้คือกรุ๊ป G นะมีตุรกีฮอลแลนด์แล้วก็มอนเตเนโกรนอร์เวย์ลัตเวียยิบรอลตาร์นะกลุ่มนี้ มองค่อนข้างแข็งนะเหมือนอย่างของกลุ่มอังกฤษมี6ทีมก็จริงแต่มันจะมีหมูสัก3ทีม แต่ดูในกลุ่มนี้นะมี4ทีมที่ น่าจะเบียดกันได้เลยก็คือตุรกี NETHERLAND มอนเตเนโกรนอร์เวย์นะส่วนลัตเวียกับยิบรอลตาร์ก็มาเป็นผู้ร่วมสนุกเหมือนเดิมเนาะ4ทีมนี่ก็คือยังชนะวนเวียนกันอยู่นะดูจากสถิติของทั้ง4ทีมเนี่ยสถิติยังสูสีเลยนะนอร์เวย์ชนะ2เสมอ1แพ้1มอนเตเนโกรเหมือนกันชนะ2เสมอ1แพ้1ฮอลแลนด์เหมือนกัน จะมีตุรกีที่ยังไม่แพ้ใครเลยนะก็จะเป็น แข่ง4ชนะ2แพ้2ดูสถิติค่อนข้างสูสีมากนะประตูได้เสียก็ไม่ต่างไปจากกันเท่าไหร่นะ3ลูก5ลูก7ลูกจะมีฮอลแลนด์ดีกว่าเขานิดหนึ่งนะเรื่องประตูได้เสีย ก็คือเรื่องประตูได้เสียเนี่ยใครไปเก็บจาก ยิบรอนต้าได้เนี่ยก็คือ ได้เยอะเนี่ยก็คือจะ ได้เปรียบนะก็คือนัดกับยิบรอนต้านี่ต้องเน้นเลยเนี่ยดูยิบรอนต้าเนี่ย นะโดนไป17ลูก <laughs> นะน่าจะเป็นฮอลแลนด์ซะเยอะเนี่ยฮอลแลนด์บวกไป7นะก็ เป็นผลคร่าวๆของกลุ่มนี้นะตอนนี้ฮอลแลนด์คู่ที่เราหยิบมาพูดกันฮอลแลนด์อยู่ที่2นะมอนเตเนโกรอยู่ที่3ก็คือสถิติเท่ากันเป๊ะเลยนะคะแนนเท่ากันเป๊ะแต่ก็ ต่างกันที่ประตูได้เสียนิดหน่อยนะ มาดูผลงาน6แมตช์ล่าสุดของทั้ง2ทีม ฮอลแลนด์6แมตช์ล่าสุดก็จะมีเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะก็ไปเยือนนอร์เวย์เสมอ 1-1 นะเป็นบอลโลกรอบคัดเลือกแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็จะเป็น ยูโรนะยูโรก็จะ ฮอลแลนด์ชนะรอบแรกนะสวยเลยนะชนะ3นัดเข้ารอบเป็นที่1ไปเจอเช็คโอ้โหตอนวันนั้นผมจำได้เป็นต่อเยอะแยะเลย นะผมจำราคาไม่ได้แต่น่าจะเกือบเกือบลูกอ่ะอย่างน้อยก็ครึ่งควบลูกอ่ะเจอกับเช็คแต่โดนพาทริกชิกเนี่ยผมจำได้เลยพาทริกชิกยิงสวยมากแมตช์นั้นโดนเช็คบินไป 2-0 ก็ตกรอบ16ทีมอย่าง เกินความคาดหมายนะก็คือฮอลแลนด์นี่เขาคาดว่าน่าจะได้ไปอย่างน้อยๆถึงรอบรองนะแต่ก็ตกมาตายแค่รอบ16ทีมนะแล้วก็ฟอร์มยังตะกุกตะกักต่อเนื่องนะพอมาเยือนนอร์เวย์ก็ยัง เสมอนอร์เวย์อยู่ ส่วนทางมอนเตเนโกรทีมเยือนนี้ไม่ได้ไปเล่นยูโรนะก็คือ4นัดล่าสุดเนี่ยจะเป็น บอลโลกรอบคัดเลือกทั้ง4นัดนะที่เล่นกันมาก็คือชนะ2เสมอ1แพ้1นะเสมอตุรกีนะแล้วมาสะดุดแพ้นอร์เวย์นะแล้วก็ไปชนะยิบรอลตาร์แล้วก็ชนะลัตเวียนะก็คือ 6 นัดล่าสุดนี่ชนะ3เสมอ2แพ้1นะ เดี๋ยวมาดูฟอร์มในบ้านของฮอลแลนด์นิดหนึ่งฟอร์มในบ้านของฮอลแลนด์นี่ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะแข่ง6นัดล่าสุดนะทั้งยูโรนี่เล่นในบ้านด้วยนะ6นัดล่าสุดชนะ4แพ้2นะก็เป็นสถิติที่ไม่แย่นะเล่นในบ้านนะ ส่วนมอนเตเนโกรอันนี้น่าสนใจเลยสถิติในการเป็นทีมเยือนชนะ3เสมอ2ไม่แพ้ใครเลยนะ5นัดล่าสุดนี้ที่เล่นเป็นทีมเยือนชนะ3เสมอ2เป็นสถิติที่ ดีเลยล่ะสำหรับทีมเยือนเนาะเดี๋ยวมาดูเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของทางฟอร์เบตนิดนึง ฮอลแลนด์ ชนะ2ลูกขึ้นไปใน4นัดล่าสุดที่เล่นในบ้านนะอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะ ส่วนทางมอนเตเนโกรเนี่ยคือไม่แพ้5จาก6นัดล่าสุดในบ้าน แล้วก็12นัด ที่เล่นเกมเยือนนะในบอลโลกรอบคัดเลือกหรือบอลอะไรก็แล้วแต่12นัดในเกมเยือนอย่างน้อยต้องมี1ประตูนะโอ้อันนี้น่าสนใจเลยมอนเตเนโกรเล่นใน การเป็นเกมเยือนค่อนข้างดีแล้วก็12นัดล่าสุดมีสกอร์ส่วนฮอลแลนด์เล่นในบ้าน4นัดล่าสุดยิง2ลูกขึ้นไปโอ้เป็นสถิติที่ดีของทั้งเจ้าบ้านและทีมเยือนเนาะเดี๋ยวเรามาดูตัวผู้เล่นเจ็บตัวผู้เล่นแบนนิดหนึ่งนะของทาง ฮอลแลนด์ทางฮอลแลนด์จะมีดาลี่บลินนะที่โดนแบนนะ ไม่ได้ลงนัดนี้ก็เนื่องจากโดนใบแดงในนัดที่แล้วส่วน ทางมอนเตเนโกรก็จะมีอีกอร์วูจสิตนี่นะที่โดนใบแดงเหมือนกันนัดที่แล้วก็นัดนี้ก็จะไม่ได้ลงแล้วก็จะมีโจเวติชนี่ เจ็บนะก็คือเป็นมิดฟิลด์ playmaker ตัวเก่งของเขาเลยเนาะจากแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะตัวนี้คาดว่าจะดีนะแต่โอ้โหตอนนั้นเมื่อ 4-3-4 ปีที่แล้วมี คนแย่งกันเยอะนะแต่ก็ฟอร์ม drop ลงไปนะย้ายไปฟิออเรนติน่าย้ายไปนู่นไปนี่จนตอนนี้ไปจอดอยู่ที่แฮร์ธ่าเบอร์ลินก็ไม่น่าจะได้เกิดแล้วล่ะนะ <laughs> น่าจะจบอาชีพครับที่แฮร์ธ่าเบอร์ลินเนาะเดี๋ยวมาดูแผน การเล่นนิดหนึ่งนะฮอลแลนด์จะมาใน 4-3-3 นะ 4-3-3 นี่ประตูนี่เปลี่ยนนะจากทีมครูเป็นบิทโลนะบิทโลตัวนี้ยังไม่เคยเห็นฟอร์มเหมือนกันนะก็น่าจะเป็นประตูดาวรุ่งขึ้นมาส่วนเซนเตอร์2ตัวยืนด้วยฟานไดกับเดอะไรท์นะเดอะไรท์นี่ของอินเตอร์นะฟานไดเราก็รู้อยู่แล้วเนาะเป็นของลิเวอร์พูลจะมีปัญหาทางแบ็กซ้ายนิดหนึ่งแบ็กซ้ายตัวเก่งไวด้านี่ลงไม่ได้นะก็จะเป็นมาลาเซียลงแล้วก็ทางขวาเป็นดูมฟลายมิดฟิลด์ตัวกลาง3ตัวเป็นดาวิคลาเซนเดยองแล้วก็ไวนาดุมนะแนวรุกเป็นมาเลนเดปายแล้วก็สตีเวนเบอร์คุตนะ ก็จะเป็น 4-3-3 ส่วน ทางฝั่งทีมเยือนมอนเตเนโกรเข้ามาในแผน 4-4-2 นะก็คือเป็นแผน เรียกอะไรอนุรักษ์นิยมเลยนะก็จะยืนคุมหลังด้วยเอมเรซาวิกนะกองหลังตัวเก่งจากแอตเลติโกมาดริดนะที่จะพอมีชื่อมีเสียงหน่อยนะ ผมมองเกมรุกของ ฮอลแลนด์เนี่ยน่าจะ ฝืดๆนิดนึงนะดูจาก3ตัวดูจากรายชื่อเนาะ แล้วก็ กองกลางก็ยังไม่มีตัวรุกที่ จี๊ดจ๊าดอะนะฮอลแลนด์ทุกสมัยนะมันก็จะมีกองกลางแนวรุกแบบจี๊ดจ๊าดนะอย่าง สมัยล็อบเบนสมัย ฟานเพอร์ซี่อะไรพวกนี้นะมันจะมีกองหน้ากองกลางแบบจี๊ดจ๊าดแต่ดู ฮอลแลนด์ยุคนี้จะฝืดๆไปนิดหนึ่งมาเดี๋ยว มาดูราคากันนิดหนึ่ง ราคา ตอนนี้นะเมื่อกี้ผมดูอยู่ที่2ลูกตอนนี้ราคาลดมาเหลือลูกครึ่งควบ2นะลูกครึ่งควบ2สกอร์สูงต่ำเป็น3ลูกควบ3ลูกครึ่งนะ โอเคนะราคาณตอนนี้นะเป็นลูกครึ่งควบ2เดี๋ยวเราวิเคราะห์กันที่ราคาลูกครึ่งควบ2เดี๋ยวมาดูกันเลยครับว่าผมจะ แนะนำอะไรในวันนี้เนาะ โอเค วันนี้ผมมองราคาลูกครึ่งควบ2หรือ2ลูกเนี่ยแหละผมมองไปที่มอนเตเนโกรนะเพราะว่ามอนเตเนโกรเนี่ยดูจากสถิติล่าสุดนะเกมเยือนน่าสนใจนะที่ผมแจ้งไปเมื่อกี้คือเกมเยือน5นัดหลังไม่แพ้ใครเลยนะแล้วก็12นัดหลังมีสกอร์ทุกนัดในเกมเยือน ถ้าราคาเนี่ยมอนเตเนโกร เล่นในทรงเดิมๆได้นะก็คือมีสกอร์ทุกนัดนี่คือลำบากเลยนะถ้าสมมติมอนเตเนโกรมีสัก1ลูกนะตามทรงเดิมนะฮอลแลนด์นี่ต้องยิงถึง3หรือ4ลูกนะถึงจะได้ตังค์นี่คือ แล้วมันผมมองว่ามันค่อนข้างยากสำหรับฮอลแลนด์ชุดเนี้ยที่จะยิงทะลุขนาดนั้นนะอย่างที่เรารู้เนี่ยฮอลแลนด์ ชุดเนี้ยคุมด้วยหลุยส์ฟันเกาหลุยส์ฟันเกาก็เป็นกุนซือเหมือนตกยุคแล้วอ่ะนะตั้งแต่ออกจากแมนยูไปนี่ก็คือ ว่างงานตั้งนานนะกว่าจะได้มาคุมฮอลแลนด์นะก็เป็นสไตล์ที่ไม่กล้าได้กล้าเสียนะเน้นผลไปก่อนอ่ะ เน้นผลนี่คือชนะ1ลูก2ลูก2ลูกอาจจะโดนได้นะมอนเตเนโกรแต่ว่าให้ยิงทะลุ3ทะลุ4ผมมองไม่ถึง แล้วยิ่งศูนย์หน้าของฮอลแลนด์3ตัวนะก็คือ มาเล่น เดปายแล้วก็เบิร์กวูดเนี่ย3คนเนี้ยเล่นในลีก เพิ่งยิงได้ลูกเดียวเองนะมันเล่นยังยิงไม่ได้เบิร์กวูดยังยิงไม่ได้เดปายยิงได้ลูกเดียวก็แสดงว่าฟอร์มกำลัง ฝืดอ่ะ3ตัวเนี้ยผมมองว่ายังฝืดอยู่แล้วก็ผลพวงจากยูโรที่ตกรอบมา ผมว่ามองยังไงก็ ยิงไม่ขาดนะวันนี้นะก็วันนี้เลือกไปที่มอนเตเนโกรนะราคา ลูกครึ่งควบ2หรือ2ลูกก็ได้นะ โอเคส่วนสเต็ป3วันนี้สเต็ป3วันนี้ผมเลือกทีมแรกนะผมเลือกไปที่เดนมาร์กนะ1คือเดนมาร์ก2คือออสเตรีย แล้วก็ สกอตแลนด์นะ3ทีมนะสกอตแลนด์ออสเตรียแล้วก็เดนมาร์กนะต่อทุกคู่นะก็แต่คู่หลักเนี่ยผมเลือกมาลองนะแต่คู่สเต็ป3เนี่ยออสเตรียเดนมาร์กแล้วก็ สกอตแลนด์นี่คือต่อนะก็ลองดูแล้วกันชอบคู่ไหนก็ไปจัดชุดจัดอะไรกันตามสบายแต่บอลเต็งผมเล็งไปที่ มอนเตเนโกรนะราคาลูกครึ่งควบ2หรือ2ลูกก็ได้นะ โอเคสุดท้ายนี้ผมฝากไลน์ของผมนิดนึงนะ @scsn นะก็แอดเข้ามาพูดคุยสอบถาม แสดงทัศนะนะสอบถามทีเด็ดของคู่อื่นหรือว่ามีเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลอื่นๆอยากจะมาคุยแอดเข้ามาคุยแลกเปลี่ยนทัศนะกันได้นะมีเพื่อนๆรออยู่มีผมรอตอบอยู่ตลอดเนาะก็แอดเข้ามานะแล้วก็ช่อง YouTube Soccer Sniper ของผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจะได้ไม่พลาดนะคลิปดีๆของเราทุกวันเนาะก็เพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจนะสุดท้ายนี้ผมฝากไว้ที่มอนเตเนโกรนะคืนนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนครับสวัสดีครับ